ละสายละวอยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน ละสายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เมิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา นะ แฟนๆเอ่
โอ้
ย คนงา
ย
มเอ่
ว่าเลยลูกเพื่ออันล้ำเปล่าเลยลูก
ย เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะไทยมาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ๊
ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกลิ่นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อน ทวง
พ่ออยากฟังว่าอันขัดคองละขัดคองแนวได้ไหมลูก
สุดยอดค่ะ อ่ะ
ขัดของละขัดของแนวใด ขัดของละขัดของแนวใดหรือว่าใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลยแล้วก็ไม่เคยสายตาสแลนฮักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ เอ๊
เอ๊ะอู้เก่งมากๆเลยลูก
ะ
โอ้
เก่งมากเลย
สุดยอดอีหลีลูกสาวพ่อนกพงศกร แห่งหมอลำเสียงนามวิหก
<laughs> เสียงวิหก
หมอลำนามเสียงวิหก
หมอลำเสียงวิหก
หมอลำเสียงวิหก
ครับ
เออ ข่อยแล้วไปตีแต่เข้าเจ้าเขียนนามวิหกนะ
แม้ตะกี้เป็นหน้าวิหก
เออ
เปลี่ยนไหมเป็นเสียง
หมอลำเสียงวิหก เก่งมากลูกอุ้ยมีแต่คนมากล่ะเอ้ยคนกดไล่กระจุยกระจายเลยล่ะ
เนาะ แค่ท่อนเดียวเองนะ
แค่ท่อนเดียว คุณน่ะ
ร้องแบบไม่มีดนตรีด้วย
น่ารักมากเลย
คุณน่ะขึ้น 5.8K เหรอคุณน่ะ
อืม
อันขนาดเพื่อนอันเพื่อนร้องบ่ใส่ตีบจังหวะเพื่อนนะแม่
อ่ะฮะ
จังหวะตรงเลยนะพี่แตนขนาดนกร้อง
แมนแมน
ลองไปร้องอ่ะ
เพลงแบบ นกร้องแบบบ่ใส่ดนตรีนี่ก็ยังแบบเรายังตัวนกเองยังเป็น
กะจังหวะไม่ถูก
แมนครับ
แต่นี่เป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
พ้นสวรรค์ยี่หลี
ยอดใช่
ตุ๊ตาแน่นอนในอนาคต
ตุ๊กตา
อยากฟังหมอชิดสอง <laughs> มันหลอกมาไหนเนาะหมอชิดสองนางละที่หมอชิดสองเนี่ยนะบ่ครับ
เออได้ไปละอีจะเพ่งหนูนะ
ว่าน่าสิได้
หนูบ่ทันได้ได้เป็นเนาะ
เอาบอท่านได้ซ้ำ
เนี่ยเอาอันนี้ได้ไหมเสียง
แสงตะเวนจ้า
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา หลบเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบื่อใจ ยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา เงอ กัน
เนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณจ้า
สุดยอด
ขอบคุณจ้า
ยอมแล้วจ้ายอมแล้วลูกสาว
อย่าฝ่ายอม
เอ้ยยอมแล้ว นี่ยอมโบกมือยกธงขาวเลย หัว
<laughs>
สุดยอดที่หลี
ฮาดหาพันเหรอจิลูก
เพิ่นบอกว่าบ่ได้มีผู้ใดสอนเพิ่นลองสอนเพิ่นล่ำเด้เพิ่น คู่ผักหลักจำออกมาคือแบบจำนี่ได้สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เราก็ถ่าย
อายุ11 ขวบอ่ะ
วันนี้หนูบ่ได้ลงคลิปจากคลิป
11 ขวบหวานๆทำอะไร
เล่นขายของ
11 ขวบนกพงศกรทำอะไรคะ
เฮียนห่านมาล่ำลิน
เอ้ยเอามาแต่หน่อยเท่านี่
แมนมากเฮ็ดเราเฮ็ดเอากระป๋องนมกระป๋องยังได้มาตะโรงเรียนอ่ะเอามาเฮ็ด เป็นเวทีเล่นที่ใต้ทุนเหล้า
อ่า
แม่น
ลูก จะคอนแน่กันใดๆก็
อ่า
เอาปลาเตียนผ้าเขาลองไหมด้วยล่ะ
เดี๋ยวก็เขาแบบ
แฟนเก็บอยู่อย่างเจ็บ
อยู่แบบ
อย่างคนอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
ๆแฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนแฟนน้อย ร้องไม่เคยจริงจ้ะ
ลืมแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้กันนะหลาลองได้
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ ไม่จำว่าได้
พ่อประทับใจ
ท่านบัตรโอ้
พ่อประทับใจพี่หลาพ่อมักเพลงนี่คืออย่างนี้ดิลูก
คนที่ไม่ใช่แฟน ไอ้รอบดูเอ้า
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ
แต่ไม่อาจ
ได้เดินอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เอ๊ะพ่อปลื้มพ่อปลื้ม
พ่อปลื้มพ่อปลื้ม
พ่อมา
ปลื้ม
พ่อมาเพลงแม่เตะเตียนเพลงนี่แหละลูกพ่อมักมัก
เอ้ย
ป้าปลื้มกว่าอีก ป้าปลื้ม
ป้ากับปลื้มป้ากับปลื้ม ป้ากระทายคลิปอยู่หันลาป้าปลื้ม
เอ้าทำไมสะดุด
โอ้ยเนาะ
เราสะดุดลูก
อ่อนซ่อนลูกสาวหล่า
6,000ผลเนาะมาหาพี่น้อง
ปาด 6.1K เด้อเนี่ยคนเบิ่งเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆเด้
ครับ
โพดพ่ออีหล่าเอ้ยอ่อนซ่อนแค่ขึ้นต้นก็เพราะขนาดนี้
อีหลาต้องแก้เพลงนี้ลองให้พ่อฟังก่อนละลูก
อีหล่าป้ามักเพลงนี้ว่าซั่น โอ้อีหล่าต้องแกะแล้วล่ะ เพราะมากไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ หนาวแสงนีออนละลูกได้บ่
เคยฟังอยู่บ่ลูก
อยู่เมืองหลวงยามหนาวยังไม่จำ
อยู่บ้านเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเรา
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้ามกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน คุณดอกดาตีลอยลงข้างฟ้า
เอ
เอ้
อ
ย
เรียกเลยลองเป็นเนาะ
โอ้ยเก่งอ่ะ
พอ มันพ่อถามมาลองบ่ได้
โอ้โห สุดไหม น้องอาอาย เอ้า บ่คิดว่าฝันว่าเพิ่นสิร้องได้เด้อนี่หนาวแสงนี่อ่อนนะ
ป้าแตนสิบ่ได้ว่างน่วมบ่บัดนี้
โอ้แขวนไม้โลดค่ะ
ลุงเอก
ค่ะแขวนไม้แล้วค่ะ
ลุงเอก
ถ้าจะขนาดนี้นะป้าแตนแขวนไม้แล้วลูก โพดพ่ออีหล่าเอ้ยจะเป็นพ่อสวรรค์เนาะลูกเนาะ
ลองน้ำปลาเลยได้อลูกมื้ออื่นได้ลองได้ปลานี้
ลองน้ำป่าบ่
เนาะ
เมื่อเรอจ้ะ
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่จะได้ก็ได้ ลองน้ำ
โพดพ่อ หน้าหักขนาดพุ่นน่ะ เก่งหูจักความเด็กน้อย11 ปีแม่นค่ะหน้าหักขนาด
เพื่อนนั่น หันเด็กน้อยทั่วไปนี่คือเพิ่นเขาได้เล่นน้ำหมู่เนาะพี่แตนแต่ว่าด้วยความที่เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่อั่นอยู่ไกลอยู่ไกลหมู่บัดนี้
จ้ะ แม่น
บ่มีหมู่เล่นเพิ่นก็อยู่แต่กับผู้ใหญ่เพิ่นอยู่กับย่าเพิ่นบัดนี้
อืม
คำว่ารู้จักความนี่คือเด็กน้อยน่ะเขาจะปลูกฝัง
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยู่ที่เขาเป็น
อ่า
คือย่าพาเฮ็ดหยังก็สิปลูกฝังอันนั้นมาเรื่อยๆเขาเลยรู้จักความลำบากรู้จักประหยัดรู้จัก
แม่น อ่า
อดออมแล้วก็จะต่างจากเด็กทั่วไปความคิดของเขา
แมน แมน
แม่นแล้วก็รู้จักความไวจังซี้นะครับแม่นแต่ถ้าสมมติว่าน้องเล่นกับเพื่อนทั่วไปอาจจะ
หูจักความ ก็อาจจะต้องใช้เวลา
ใช่ครับ อันนี้เลยความนกก็ว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเรื่องหนึ่งเพราะว่า
อือฮึ
เขาโตมาเขาสิรู้จักการเรียนการใช้ชีวิต
แมน
เร็ว ซ้ำนี่ก็ความคิด
เขาถึงได้พูดว่าบางทีบนความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีอยู่ในนั้น
แม่นครับ
อ่า โอ้ยเนาะ
พอไปเห็นนั่นลูกอยู่อั่นกลางป่ามันว่าอ้าวบ่มีงูเหลี่ยมติเนาะซั่นดอก อีหลีนี่พี่แตนนกบ่ได้เว้าเล่น
แม่โตก็ไปคิดไปนะเนาะ
เอ้าป่ามันป่าอ้อยแหม
อ่า
มันบังอาศัยของงูเหลี่ยมเลยนี่นั่น
อ่า
จักสิขี้เข็บแมงงอดมันมีตั้งแต่ป่าเลยที่นกไปถ่าย
อันนี้พี่แพ้วธิดา
ครับพี่แพ้ว เพิ่นบอกหาพี่แพ้วธิดา
นี่เชื่อว่ายังมีความสามารถอีกเยอะจากตัวน้องอาอายนะ
ใช่
ที่เขายังไม่ได้ ถอดออกมาให้เราได้เห็น
เซอร์ไพรส์ต้องบอกเลยว่า
เมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากนกอาจารย์ธิราตินกถามตอนได้มือขึ้นแล้ว อีหลาลองเพลงปัจแจนเพลงใดๆอีหลาลองไม่ได้แต่อีหลาฟังตลอด อันนี้ก็เหมือนฟังตลอดพอฟังแล้วปุ๊บ บอกใครร้องเลยนึกออกไหมว่า
จริงๆแล้วร้องได้
ใช่
คือแบบแค่นึกไม่ออกว่า
เพลงไหน
ท่อนฮุกท่อนอะไรเงี้ย
ใช่
บ่ธรรมดาตอนนี้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบ่แม่นป้าจะได้แขนแขวนไม้ซะบ่เหรอ โอดโฟ
ถ้าปะเตียนนั้น สอนมังหันกับเป็นภาพที่ดีน่ารักมากๆเลยแหละนกว่า เขาใหญ่มากเขาสิได้เห็น
สู้เด้ออีหลาอีหลาต้องร้องแล้วขนาดคนเชียร์หลายขนาดล่ะ คนเชียร์ให้ร้องเพลงป้าแตนไหม
<laughs>
มือลองคู่กันบ่
ลองคู่กัน
ลองคู่กันบ่ เอาเพลงอย่างได้เบิร์ด น้องแสงนีออนไม่ใช่แฟนทำได้ไม่ได้แฟนเก็บ
ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้าน
เอา
จะรู้
คันพ่อนกร้องจังสิกสิบ่ได้ร้องสามคนบุตรีเอา
<laughs> นี้มีหนึ่งคนเหงา เบิดอัลบั้มเลย
โอ้ยพี่มีนาลี่บอกว่าโอ้ยโสออนลูกป้าขออีกเพลง หนึ่งมาไล่สิมาอีกลูกคนเก่งโอ้ย
อีหลาหอนบ่ลูก
คุณน่ะ
ประวานเปิด
อีหลาผ้าม่านกั้งได้บ่ ลาพอจะเปิดผ้าม่าน
ละพอแต่เปิดผ้ามันกังผ้ามันกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
คือว่าได้
ได้เอาลูกเจ้าร้องเพลงข่อยได้สุเพลง เห็นบ่
เอาอีหลาคือมาลองบ่ได้
ได้สุเพลงเนี่ย
ตัวพอที่นี้ตัวพอตัวพอ
ได้สุเพลงเห็นบ่
นี่ ขอคือเงินธนบัตร
พ่อปากบ่ออกแล้วเอาลูกร้องได้สุเพลงเอา
ตัวพอตัวนี่แม่
ปวดพ่อ
เพลงนี้ฟังประจำสุวาเพลงไหนงง
ง่ายงองฟังประจำเลย
โยนทิ้งความทุกความโศกได้บ่ลูก
ทุกความโศก
ออกมาโยกมาโยกเอาความสุขทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่เป็นความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
โอ้ยป้าแตนมีหมูหลอกเพลงแล้วเว้ยแล้ว
โอ้
มีหมูหลอกเพลงแล้วป้าแตนเด้อ
เห็นมันไม่ใช่ได้แค่ท่อนเดียวด้วยนะได้ทั้งเพลงไม่ธรรมดา
ปลาเล็กเสียเพิ่นก็ลอยลองเปลี่ยน จำเพลงบ่ได้ซะแล้ว
จำว่าได้ซื่อๆดอกน้องถ่อมตัวนะพี่บอก
อุ้ย หิวอีกแล้ว
นั่นบ่ได้บ่ได้บ่ให้กินบ่ให้กิน จะน้อยก่อนลูก
บางนึงบอกกินอิ่มแล้วก็ไปเอียออก
หิวอีกแล้วว่าซั่น
หิวอีกแล้วเนี่ย
กินหยัง